ชื่อเด่น
คลิปนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่แม่บุญถิ่นนะคะ ช่องแม่บุญถิ่นนะคะ
กัปตันชื่อเด่น
ชื่อเด่นชื่อเด่น
ชื่อเด่น
กัปตันชื่อเด่น
เด่นอยู่บนฟ้า
กัปตันคือ
ชื่อลูกชาย
เด่นอยู่บนฟ้าก้าเหมือนตะวัน
กันล่ะเนาะ
ดีจ้าแม่
เด่นอยู่บนฟ้าก้าเหมือนตะวัน
เฮ้ยยังไม่มีลูกมีเมียเหลือ
จะได้เป็นลูกจะได้เป็นเจ้าคนนายคนไง เนาะถูกแล้ว
โอ้ยน้องกัปตันก็เป็นอยู่แล้วโตมาก็จะเป็นนาย
ล้นเหลือแล้วล่ะ ไม่ต่ำกว่าคนแล้วก็โอ้ สุดยอดเนาะ เอออย่าเจ็บอย่าจนแล้วเงินก็ไหลมาเทมานะโอ้ย
นี่ก็คือบรรยากาศ
โอ้ยตกเรียนไม่ถึงเลย ดูมันเดินดู
คือวันเกิดกัปตัน
แล้วไปซื้ออะไรนะ
แล้วจะได้กินตอนไหน
ไปซื้ออะไร
ตอนสั่งไอ้เนี่ยปลาเส้นนี่น่ะ100อะดูมันเดินนั่นน่ะจะเมื่อไรจะถึงกัน
ปลาเส้นอยู่ร้านไหน
คุณแม่คะคุณแม่เข้ามาดูกัปตันนะคะ งบ100 บาทนะคะ
ครับผมเลี้ยงทุกคนครับ
น้อง
ไม่ได้กินปลาเส้นนะครับ
คนละเส้นนะครับ
เลี้ยงทุกคน100 บาท
กำลังไปนู่นน่ะดูมันเดินดูมันเดินเนี่ยเมื่อไรจะถึงร้านสักทีดูนั่นน่ะ
เรื่องปกติครับ
กัปตันนับหรือยังว่าได้คนละกี่เส้นคะ
โอ้น่าจะสองเส้นอยู่นะ
ค่ะสองเส้นก็ขอเส้นใหญ่ๆหน่อยนะคะ
ใสเลย
ขอเส้นใหญ่ๆก็แล้วกันค่ะ
เข้ามาอวยพรให้น้องกัปตันนะคะ
สายกลัวเราอิ่มนี่แหละถึงจะมา
วันนี้ก็ Happy Birthday ทั้งวันเลยนะคะ น้องกัปตันของเรานะคะ กัปตันดั้มซิ่งนะคะ
อวยพรให้น้องหน่อย อวยพรให้น้องกัปตันหน่อย
ยังไม่ได้คลิป
น้องกัปตันกำลังจะก้าวหน้าแล้วอายุ29แล้ว
เออใช่เว้ย
โอ้อายุ29นะเขาบอกว่า
เลขดีมากเลยเนี่ยเลขดี
ตกสัตว์เงินสัตว์ทอง พูดอะไรเป็นเงินหมด
ชัดนะครับ
วันเอาวันนี้นะพรุ่งนี้ก็จบเนาะ
ดังแล้ว สำเนียงไม่ชัดทอง
สำเนียงพูดไทย
ภูไทยมันก็เลยเป็นสัตว์
ชัดเนาะชัด
ที่จริงมันเป็นฉัดเงินค่ะ
ชัดชัดเงินสัตว์ทอง
น่าไม่ชัด
ชัดเหรอ ชัดแม่พูดไม่ชัดเนาะ
แม่พูดไม่ชัด
ชัดมันก็ดื้อแต่ชัดเมื่อกี้เนี่ย
ฉัดเงินพูดถูกเลยพอเป็นสัตว์ทอง
ฉัดแรกมันจะชัดแต่ฉัดที่สองจะไม่ชัด
เออขอโทษขออภัยค่ะ ขอให้มีเงินมีทองก็แล้วกันล่ะเนาะ
มีตังค์แล้วต้องเลี้ยงน้องนะ ถ้าไม่เลี้ยงไม่มีนะ
ปากน้อยๆของเขาพูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองก็พอแล้ว มือน้อยๆของเขาจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะ
คนนี้เราไม่อวยพรเขาหน่อยหรือ
อันไหนอันนั้นอ่ะ อิ่มแล้วค่ะ เอาก่อนแล้ว สตางค์แบบเป็นรูนี่ก็
ไม่ถ้าไม่มีถ้าไม่มี
Happy Birthday ทั้งวันเลยนะคะวันนี้
ไม่มีอะไรเส้นใช่ไหม
ต้องให้ปลาเส้นมาก่อน
ต้องปลาเส้นมาก่อน
กินข้าวแล้วย่างอันหนึงแดงแดง
อันนี้ก็ซอย
ความว่าอะไร
แม่บ่
แบบเป็นฟองฟอง
ขนม100เมื่อไหร่จะมา
โอ้มันจะเดินไปถึงร้านมันดีนะ
โอ้ยเผื่อมันจะเดินไปถึงห้องเช่าสังกะสี
เพื่อจะ เปิดประตูอีกเหรอ
เผื่อจะจ้าเอแฟนอีก
จะกอดแฟนกอดเพื่อนอีกโอ้
ไม่รู้รถใครมาอีกนะคะ รถก็มา เรื่อยๆนะคะ ไม่รู้ว่า FC มาจากไหนนะคะ FC มาจากไหนไม่รู้นะคะ
โอ้ยอันนั้นเขาจ้างมา อันนั้นเขาจ้างมา มันไม่เกี่ยวเลยไอ้อะไรไอ้อะไรนะปะอะไรอะประยนอะไร
อะไรนะคะ
โอ้ยเด็กน้อย
ทะเบียนรถมาจาก ขอนแก่นนะคะนี่ค่ะขอนแก่นนะคะ ค่ะ บรรยากาศที่หน้าบ้านลุงพลนะคะ
ใช่ มันยุค
ค่ะ
ข้าวยากหมากแพงมันยุคโควิดเป็นอย่างนี้แหละ
โอ้คันนี้นะคะ FC นะคะ จาก กรุงเทพมหานครนะคะ กรุงเทพมหานครค่ะ ก็มาดู บรรยากาศนะคะ ตอนหลังฝนตกนะคะ หลังฝนตกก็บรรยากาศก็ดีแบบนี้นะคะ สีมาจากกรุงเทพมหานครเลยนะคะ มาไกลค่ะ บรรยากาศนะคะ ดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะกำลังมาดูนะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ
ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ตกลงมานี่เอ๊ะเลยนะ
ท้องฟ้าก็ มาอีกไม่รู้นะคะฝน
อยู่ตรงนี้นะคะ เออนั่นแหละค่าน้ำค่าไฟเราเสียเอง สมอนอยากนั้นก็บอกว่า
มาแล้วนะคะหนึ่งท่านนะคะ
เห็นแล้วนะคะ รถมาจากขอนแก่นนะคะ FC จากคันนี้ก็กรุงเทพมหานครนะคะ
เดี๋ยวมาอีกตุ้ยนุ้ยเลย
บรรยากาศ คุณนันก็มานะคะนันก็มา ดูบรรยากาศนะคะ ก็เลยถ่ายคลิป ที่หน้าองค์ปู่ปาริจิตของเรานะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะตอนนี้ งั้นคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ แม่บุญถิ่นก็พามาดูค่ะ วันนี้ตลาดน้อยของเราก็มีนะคะ เห็ดละโงกก็มี ผักหวานก็มี สับปะรดก็มีนะคะ นี่นะคะ เห็ดละโงกเหลือง ค่ะ ค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ